โอ้ อ๋อ กำเนิดเสือพญานะ ผมก็เห็นแล้วล่ะครับ
ยังไม่เอาน่าจะเลย
ฝากระบบตรงด้วยนะครับทุกคน ว่าแนทเป็นคน คือแนทไม่เคยพูดนะครับว่า เรื่องนี้แนทเป็นคนแต่งเรื่องนี้แนทเป็นคนนอนคิดทุกวันทุกคืนเนี่ย แนทไม่เคยพูด การที่บอกว่าเป็นผู้กำกับเนี่ยนะปิดไลฟ์ การที่บอกว่าเป็นผู้กำกับเนี่ย คือกำกับ เวทีกำกับฉากกำกับนักแสดง เขาไม่ใช่ผู้ประพันธ์ ถ้าเขาบอกเลยว่าผู้ประพันธ์เขียนบทโดยรุ่งฟ้าบารมีเนี่ยค่อยมาต่อว่ากัน ว่าเขาเป็นคนแต่ง แต่นี้เขาไม่ได้พูดเขาบอกว่าเขาคือผู้กำกับผู้กำกับคืออะไร ผู้กำกับคือ คนที่กำกับนักแสดงว่าคุณต้องออกฉากนี้ฉากนี้มีใครฉากนี้มีใครอยากให้เล่นแบบไหน ตามวิสัยทัศน์และสมองของผู้กำกับว่าอยากฉากนี้อยากได้ซีนอารมณ์แบบนี้นี่คือผู้กำกับ ถ้าเขาเขียนเขาประกาศเดี๋ยวว่าผู้ประพันธ์บทคนเก่งพระเอกรุ่งฟ้าบารมีอันนั้นค่อยมาต่อว่ากันเพราะไอ้เรื่องเนี้ยอย่างที่ผมแชร์ไปใน Facebook นะครับ ว่า ผมเล่นมาเนี่ย ก่อน2 ปีได้ซ้ำแต่ที่ผมแชร์เนี่ยคือผมหาคลิปได้แค่นั้นว่า คลิปเนี้ยคือ2 ปีที่แล้ว นะครับคลิปเนี้ยคือ2 ปีที่แล้วคือเล่นเรื่องเสือพญาผมเป็นไอยาคือตัวที่พี่ออฟเสียงสวรรค์เล่นแล้วพี่รุ่งฟ้าเป็นตัวไอ้เท่าเมธา นั่นคือ2 ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วคือผมเล่นกันมาก่อนที่นุ่นจะมาอยู่กับผมอีก ถูกไหม แล้วณวันนี้ นุ่นดูเรื่องนี้แล้วนุ่นรู้สึกว่า มันง่ายๆมันเข้าใจง่ายก็เลยเอาเรื่องเนี้ย มาทำให้มันดูทันสมัยและใหญ่มากขึ้นเราทำยังไง จากฉากที่ เจ้าเก่าปกติก็คือออกไปนั่งร้องปกติเราก็ปรับเปลี่ยนให้เป็น ในการ นั่งเรือ เพื่อให้เหมาะสมกับโรงละครและอุปกรณ์มันถึงเราก็ปรับเปลี่ยน นะครับและยังฉากที่ผมต่อยมวย ฉากที่ผมต่อยมวยจริงๆแล้วมันก็เป็นฉากงานวัดปกติที่โกงกับพระเอกก็ทะเลาะกัน สู้กันนั่นคือปกติแต่ พี่รุ่งฟ้าก็ปรับเปลี่ยนโดยเอามาต่อยมวยเพื่อให้ดูไม่น่าเบื่อเพราะเราดูฉากงานวัดกันมาเยอะแล้ว พวกเราผิดอะไรอ่ะ ในเมื่อเราก็เคยเล่นมาก่อน2 ปีก่อนที่นุ่นจะมาอยู่ด้วย แล้วพี่รุ่งฟ้าก็ไม่เคยพูดว่าเขาเป็นคนเขียนบท เขาที่เขาประกาศว่าผู้กำกับคนเก่งผู้กำกับคือผู้กำกับนักแสดงและผู้กำกับฉากว่าฉากเนี้ยผมขอแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ฉากนี้มีใครฉากนี้อะไรนี่คือผู้กำกับ ทุกคนเข้าใจเนาะ แล้วบางอย่างนะผมเห็นนะผมก็เห็นไอ้เรื่องนี้เป็นผมนะ ผมก็โมโหที่แบบว่าแบบมีคนต่อว่ารุ่งฟ้าอะไรเงี้ย ผมทำงาน เขาทำงานเต็มที่แล้วเขายังมาโดนว่าอีกอะอะไรเงี้ยแต่หมายความว่าคือ เฮ้ยผมเล่นกันมาเนี่ยนะ ก่อนที่นุ่นจะมาอยู่อีกแล้วนุ่นก็บอกว่านุ่นก็ไม่เคยเล่นเรื่องนี้แต่หนูพูดเลยว่าหนูเล่นบ่อย หนูเล่นบ่อยแล้วไม่ต้องกลัว คือแบบ หนูเคยเล่นแต่หนูไม่ได้เป็นตัวนี้ นี่คือความท้าทายของหนู เพราะทุกครั้งที่เล่นนะ ใช่ก็ใครอยากอัดหน้าจอได้เลยอัดแล้ว ผมชี้แจงได้เลย ครับผมพูดให้เข้าใจด้วยว่าเรื่องนี้ผมเล่นกันมาก่อนนุ่นจะมาอยู่อีก โหเขาเล่นกันมาตั้งแต่จริงๆแล้วว่าผมเล่นมามากกว่า2 ปีด้วยซ้ำแต่แค่ลิเกผมอ่ะมันไม่ดังมันก็เลยไม่มีไลฟ์สดไงแต่จังหวะเมื่อ2 ปีแล้วก็เราก็ตั้งกล้องไลฟ์สดคนดู20 คน30 คนแต่มันลง YouTube ไว้ไง ครับอ๋อฝากตรงได้เลยครับตรงนี้เลย ถ้าอยากฝากตรงนี้ได้เลย ใช่ มีใครแบบว่าอ่านหน้าจอผมอ่านได้เลยนะ ผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งว่า ใครอยากอ่านหน้าจอบอกได้เลยนะคนที่ดราม่าคือคนไร้สาระจ้องแต่จะหาดราม่า <coughs> ใช่ครับดีนะมีหลักฐานไป ใช่ครับ งั้นฝากแฟนคลับ FC นะครับ อยากอ่านหน้าจอ อ่านได้เลยนะครับผมจะพูดอีกครั้งหนึ่ง แบบสั้นๆนะครับ เล่นมา3 ปีแล้ว เล่นมา3 ปีแล้วเล่นวัดไผ่ลื่นลมกำแพงแสนถูกต้องครับ คลิปที่ผมแชร์ก็คือวัดไผ่ลื่นลมครับ ถูกต้องครับ โอเคผมจะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า คนที่ ว่าพี่ผม นะครับ ว่าแบบผู้กำกับแต่ว่าแบบว่าเหมือนไป ไม่เอาดีกว่าหมายถึงว่าไงอะ ผมจะบอกแบบนี้นะครับว่า พี่รุ่งฟ้า ไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นคนเขียนเรื่องเสือพญา ไม่เคยพูดว่าตัวเองเป็นคนเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาจากตัวเอง และไอ้คำว่าผู้กำกับคนเก่งผู้กำกับคืออะไร ผู้กำกับคือคนที่คอยกำกับเรื่องกำกับฉากกำกับนักแสดงว่า ตอนนี้ผมขอให้คุณแต่งตัวแบบนี้ตอนนี้ผมขอให้คุณร้องเท่านี้ตอนนี้ผมขอให้คุณเศร้าตอนนี้ผมขอให้คุณ สนุก comedy ได้เลยอันนี้คือหน้าที่ของผู้กำกับและก็ไม่มีใครเคยประกาศหน้าเวทีว่า พระเอก รุ่งฟ้าเป็นผู้ประพันธ์เขียนบททุกอย่างไม่เคยนะ ก็อย่ามาต่อว่ากัน เพราะเรื่องนี้และกำเนิดที่เล่นที่จะเล่นเรื่องนี้นะ คือ ผมมาเคยเล่นกันมาหลายปีแล้วแต่ในคลิปที่ผมแชร์หน้า Facebook ก็คือ เมื่อ2ปีที่แล้ว2ปีที่แล้วคือก่อนที่นุ่นจะมาอยู่ นะครับก็คือผมเล่นกันมาแล้วแต่ผมไม่ได้เป็นตัวนี้อันนี้คือความท้าทายส่วนตัวของผมคือผมเป็นตัวยาที่พี่ออฟเสียงสวรรค์เล่น ตัวนี้คือพี่ลุงฝาเล่นคู่กับน้องออยติชดา เนี่ยมีคนดูยังอยู่เลยพิมพ์มาบอกว่าเล่นที่วัดไผ่ลื่นลมกำแพงแสนถูกต้องนะครับต้องแยกแยะให้ถูกว่าระหว่างคำว่าผู้กำกับและ ผู้เขียนบทประพันธ์ แยกแยะให้ถูกนะครับเพราะเรื่องลิเกทุกเรื่องก็ไม่เคยมานั่งคิด ว่า แต่อย่างเรื่องโกมินเนี่ยเรื่องโกมินที่ผมเล่นกันงานไหว้ครูเนี่ยคือลุงฟ้า ดูโกมินจาก YouTube แล้วก็ฟังบทเล่านิทานจาก YouTube แล้วก็มาแต่งเป็นเรื่องลิเก อันนี้คือลุงฟ้าคิด <coughs> แต่ว่าไอ้เรื่องกำเนิดเสือพญา ทุกช่วงทุกตอนก็คือแบบที่ผมเล่นกันมาเมื่อ2ปีที่แล้ว นะ เรื่องเสือพญากำเนิดเสือพญาหรือว่าตามรอยเสือ ก็คือ เรื่องที่ผมเล่นกันมา2ปีที่แล้วก่อนนุ่นจะมาอยู่ แต่ผมไม่เคยได้เป็นไอ้เท่าเมธาผมเคยเป็นแค่ไอ้ยาคือตัวที่พี่ออฟเล่น เข้าใจตรงกันนะ และเรื่องลิเกมันก็จำกันมาทั้งนั้นแหละครับมันก็เล่นกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ มันไม่มี คำว่า มึงเล่นเหมือนกูกูเล่นเหมือนมึงไม่มีหรอก เพราะว่าทุกคนก็เล่นตามกันมาหมดทั้งนั้น <coughs> เพราะทุกเรื่องมันมีจุดกำเนิดอยู่แล้วว่ามาจากภาคเหนือมาจากภาคกลางมาจากภาคใต้มาจากคนนั้นคนนี้แต่เขาก็เล่นตามกันมา เพราะเรื่องลิเกก็คือเรื่องลิเก อย่างเรื่องเสือพญาผมก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ว่าณวันเมื่อหลายปีที่แล้วพี่ลุงฟ้าก็เอามาเล่นเพราะพี่ลุงฟ้าก็ไปเล่นกับ คณะอื่นหรือว่าไปเห็น พ่อแม่เล่นหรือยังไงเขาก็เอามาปรับเปลี่ยนให้มันทันยุคทันสมัยและมาเล่นกับคณะรุ่งฟ้ากฤษฎาบารมี ไปดูในคลิปได้เลยตอนนั้นมีลิเกอยู่12คนมั้ง นะครับ ก็ไอเรื่องนี้ ผมก็เห็นรุ่งฟ้าเล่นมาหลายปีแล้วแล้วผมก็เล่นตามรุ่งฟ้า ก็แค่นั้นไอฉากที่ มึงห้ามพูดคำหยาบผมก็เห็นเขาเล่นกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ถูกปะ บางทีอะ ลิเกอะ เรื่องเนี้ยเขาเล่นกันมาก่อนที่ FC ที่ดราม่าจะดูลิเกอีกด้วยซ้ำ ไอคนที่ดราม่าบางทีอะมาดูลิเกช้ากว่าเรื่องนี้ที่เขาเล่นกันมาอีก แต่ลิเก เล่นกันมาเนี่ยลิเกมันรู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องเนี้ยผมเอามาจากตรงนี้ ไอช็อตเนี้ยผมเอามาจากเรื่องเนี้ย ลิเกเขาดูเขารู้กันว่าอ๋อช็อตเนี้ยมันเอามาจากเรื่องนี้ ช็อตเนี้ยแนทมันเอามาจากเรื่องนี้ ก็ใช่ไงนี่คือการผสมรวม เพื่อให้ทันยุคทันสมัยและไม่สร้างความน่าเบื่อ ซึ่ง แต่สำหรับมุมลิเกมองมันจะรู้ว่าอ๋อ เรื่องนี้แนทเอามาจากไอ้ช็อตเนี้ยแนทเอามาจากเรื่องนี้ ช็อตนู้นแนทเอามาจากเรื่องนู้นเอามารวมกันในเรื่องนี้ อันนี้คือลิเกมองแต่แฟนคลับมอง FC มองบางคน อ๋อ เห็นไอเชนเล่นเห็นไอเชนเล่น แนทเลยไปเอาไอเชนเอาแบบไอเชนมาเล่น อ๋อแนทเห็นไอ้น้ำเล่น ก็เลยเอาแบบไอ้น้ำมาเล่นบ้างเฮ้ยไม่ใช่นะ คนละแบบ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะ ซึ่งตัวไอเชนกับไอ้น้ำเนี่ย มัน ก็เอาจากช็อตนู้นช็อตนี้มาเหมือนกัน เข้าใจปะ ไอ้น้ำกับไอเชนมันก็เล่นโดยที่มันไม่ได้คิดเองเหมือนกัน มันก็จำแนวทางมาจากเรื่องนี้แต่เอามาผสมในตรงนี้ จำแนวทางตรงนู้นมาผสมในตรงนี้ ก็พูดให้ชัดเจนนะครับ จะได้เข้าใจ ลิเกอ่ะเขารู้กันว่าอ๋อมันเป็นทางของเรื่องนี้ เราเอาทาง เริ่มของเอาหัวเรื่องเรื่องนี้มาผสมเรื่องนี้ดีกว่า เราเอาท้ายเรื่องเรื่องนี้มาเข้าตรงนี้ดีกว่า เพื่อให้มันทันสมัยแล้วก็เพื่อให้มันดูไม่น่าเบื่อ แต่มุม FC มองคืออะไรอ๋อก็แนทเห็นไอเชนเล่นก็เลยเอามาเล่นบ้างเฮ้ยไม่ใช่นะไอเชนก็เอาของคนอื่นมาเหมือนกัน ไอเชนก็เอาจากเรื่องที่พ่อแม่เล่นมาเหมือนกัน ถูกไหมครับ ผมพูดแค่นี้ ผมพูดแค่นี้เลย แต่ณวันนี้มันมีคนมาว่าพี่ผม ผมเด้ง แค่นั้นเอง มาว่าพี่ผมผมก็เด้งไง แค่นั้นเองโดยลิเกเนี่ยมันรู้โดยสันดานตัวเองอยู่แล้วมันรู้โดยนิสัยและสันดานตัวเองอยู่แล้วว่าอ๋อ ลิเกมันก็เล่นเหมือนกันทุกคณะแหละครับ ผมเห็น ผมเห็นเล่นน้ำค้าง ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอ๋อมันมาจากทางภาคเหนืออันนี้ถ้าผมผิดผมไม่รู้นะทุกคนมาจากลิเกเหนือที่เขาเล่นกัน บทกลทุกวันนี้ผมก็ร้องทางลิเกเหนือที่เขาแต่งมาเพราะว่าผมคิดว่า ที่ไหนมันก็ไม่ดีเท่ากับที่เขาแต่งมาอยู่แล้ว ลิเกคือการครูพักรักจำครับและอยู่ที่ว่าตัวเองจะถ่ายทอดมาได้มากน้อยแค่ไหนผมก็ไม่ได้เก่งผมก็ตามเขามาเนี่ยทุกวันนี้ผมก็เล่นลิเกตามทุกสิ่งที่ผมคิดว่าดีอะ อย่างเรื่องอะไรอะที่ผมเล่นน้ำค้างก็คือที่นุ่นเล่นนะ เขาก็เล่นกันมาโอ้โห ตั้งแต่ผมยังไม่เล่นลิเกเลยน้ำค้างอะ เขาเล่นกันมานักต่อนักแล้วแต่ ทำไมอะ ก็ เขาก็ไอ้น้ำก็เล่นผมก็เล่น ก็ไม่เห็นมีปัญหา แต่ผมอยากจะบอกตรงนี้นะว่าคำว่าผู้กำกับคนเก่งคือกำกับนักแสดงไม่ใช่ผู้เขียนบทคนเก่ง จำไว้ แยกแยะให้ออก